สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะพามาใส่ปุ๋ยต้นอโกลนีมานะคะ หลังจากที่เราปลูกได้ก็ประมาณ สองสาม อาทิตย์นะคะบางต้นก็หนึ่งเดือนนะที่พี่กันตรีได้ปลูกไว้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยนะคะ นะต้นอโกอโกลนีมานะมีหลายต้นเลยบ้านพี่กันตรีนะคะเดี๋ยวพี่กันตรีจะ พามาใส่ปุ๋ยนะคะซึ่ง วันนี้พี่กันตรีจะแนะนำปุ๋ยสองตัวนะคะ ปุ๋ยสองตัวนะที่เป็นที่ชื่นชอบของต้นไม้จะทำให้ ใบของต้นไม้สดใสสีสดใสสวยงามนะคะ สีสดใสสวยงามนะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีตรงไหนบ้าง นะที่เราปลูกไว้นะคะเดี๋ยวเราก็ จะใส่ปุ๋ยนะคะนะอันนี้ในบ้านนะคะในบ้านพี่กันตรีเนาะ เราจะใส่ปุ๋ยต้นอโกลนีมาเพื่อให้มีสีสวยงาม นะคะอันนี้ก็ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยนะคะ สูตรของพี่กันตรีไม่ใช่ใส่ปุ๋ยทันทีนะเดี๋ยวเราจะ ใส่ปุ๋ยหลังจากที่ติดแล้วนะคะ ค่ะต้นนี้เหมือนกันนะคะ การใส่ปุ๋ยนี่จะเพิ่มเพิ่มสีนะคะเพิ่มสีให้กับต้นไม้นะคะ นี่ก็ยังไม่ได้ใส่นะ ต้นอ่า แสงเงินแสงทองนะคะอันนี้ก็อโกลนีมา นะคะอโกลนีมาเหมือนกันนะเดี๋ยววันนี้พี่กันตรีก็จะใส่ปุ๋ยให้เขาสีสดใสมากยิ่งขึ้น นะคะ เพราะตั้งแต่ปลูกนี่ยังไม่ได้ใส่เลยนะเพื่อนๆ นี่เหมือนกันนะคะค่ะสำหรับปุ๋ยที่จะแนะนำวันนี้อันดับแรกนะคะเป็นน้ำหมักชีวภาพนะคะ น้ำหมักชีวภาพนี้ก็จะมีส่วนประกอบของ สาร อี เอ็ม กับกากน้ำตาลนะคะหมักไว้ หมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนละนะคะเดี๋ยววันหลังพี่กันตรีจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ การทำน้ำหมักชีวภาพนะคะ นะก็จะมีสาร อี เอ็ม กับกากน้ำตาลเนี่ยช่วยย่อยสลาย อาหารของของพืชนะคะ นะแล้วก็จะช่วยให้พืชเจริญเติบโตดีแล้วก็ ช่วยให้ใบแข็งแรงนะคะแล้วก็ช่วยในการแตก นะคะ แตกยอดแตกหน่อไว นะคะอ่ะ ตัวนี้นะคะ ต่อมาเป็นผงชูรสนะคะพี่กตรีจะใช้ผงชูรสนะคะ ผงชูรสช่วยนะคะ ซึ่งจะมีธาตุอาหารของพืชหลายอย่างเลย ทั้ง ไนโตรเจนฟอสฟอรัสนะคะช่วยในการเติบโตของพืชเหมือนกันนะ อ่าแล้วก็ส่วนอันนี้เป็น น้ำเครื่องดื่มชูกำลังนะคะก็จะใช้ เอ็ม ร้อยนะคะวันนี้เดี๋ยวจะใช้ปุ๋ยตัวนี้นะคะ แล้วตัวนี้เนี่ย จะใส่อ่าเป็นประจำเลยนะคะเป็นปุ๋ย เราจะใช้ทั้งปุ๋ยเคมีแล้วก็ใช้ปุ๋ยชีวภาพนะคะ ตัวนี้พี่กันตรีจะใส่ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะครึ่งช้อน นะคะอันนี้จะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะเดี๋ยวใส่ก่อนนะ อ่ะใส่ตัวนี้ก่อน โรยลงไปเลยนะคะเพื่อนๆใส่ครึ่งช้อน ตอนนี้ก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ตัวนี้จะทำให้สีสดใสนะคะสูตรสิบสามเสมอกัน ปุ๋ยตัวนี้เป็นปุ๋ยสูตรสิบสามเสมอกันนะคะ จะมีตามร้านขายดอกไม้จะเพิ่ม เพิ่มสีสันนะคะให้ ต้น <coughs> ใส่ไปแล้วนะคะใช้ปุ๋ยสองตัวนะคะ ต่อไปปุ๋ยชีวภาพนะคะอันนี้น้ำถังนี้จะใช้ประมาณหกลิตรนะคะเพื่อนๆถังนี้ประมาณหกลิตรนะคะ ใส่ผงชูรสไปนะคะเกือบ เกือบหนึ่งช้อน ใส่ผงชูรสนะคะ แล้วก็ ผงชูรสหนึ่งช้อน เครื่องดื่ม ชูกำลังสองฝานะคะ เดี๋ยว เครื่องดื่มชูกำลัง กะเอาอ่าสองฝาให้เขา นะคะพวกนี้จะเป็นรสหวานนะคะจะเป็นน้ำตาล ให้กับพืชนะคะ เป็นอาหารของพืชนะคะ อ่า เดี๋ยว อันนี้สุดยอดน้ำหมักชีวภาพนะคะ ประมาณ บัวหนึ่งเนี่ยจะใช้สิบซีซีนะคะอันนี้พี่กันตรีจะใช้ประมาณ ห้าซีซีนะคะ กะเอาก็ได้ห้าซีซีนะคะ อ่าแค่นี้นะคะเพื่อนๆเราก็ได้ปุ๋ยแล้วนะคะ ได้ปุ๋ยชีวภาพนะคะแล้วเราเราก็คนนะเพื่อนๆนะ ใช้มือนี่แหละนะคะ ใช้มือคนนะคะเดี๋ยวเราก็จะรด ใส่ปุ๋ยนะคะใช้มือคนนะ น้ำหมักชีวภาพกลิ่นหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะเพราะว่ามีกากน้ำตาลผสมกับสาร อี เอ็ม นะคะ เดี๋ยวเราจะรดนะคะจะ ช่วยทำให้พืชเรา สีสดใส นะคะ สีสดใสสวยงามนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวตักรดลงไป วันนี้เราใส่ปุ๋ยนะคะ รดประมาณเนี้ย รดที่ลำต้นเลยนะคะ รดที่ลำต้นเลย รดลำต้นเลยนะคะ นะ เดี๋ยวพี่กันตรีพาไปรดปุ๋ยนะคะ จะทำให้ใบของพืชนะคะใบของอโกลนีมาเราสีสดใสนะคะรดเหมือนรดน้ำไปเลย นะคะรดไปทุกอย่าง รดไปเลยนะคะ รดลำต้นไปเลยนะ เนี่ยจะทำให้ใบของพืชเราสวยนะคะ ใส่ทั้งปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ย ชีวภาพนะคะเพื่อนๆนะคะ ใส่ไปแล้วนะ เดี๋ยวยังมีอีกเดี๋ยวจะพาไปใส่อีกนะคะ วันนี้ขอเสนอปุ๋ยสองตัว ลดลงไปเลย ลดไปง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะสร้างความสดใส สีจะได้สวยนะคะ ลดอย่างละนิดละหน่อยนะคะเพื่อนๆ จะช่วยทำให้ใบเขาแข็งแรงนะคะแล้วก็สีก็จะสดใสนะคะ รดให้หมดเลยนะคะต้นไม้อะไรมีรดให้หมดเลย ต้นแสงเงินแสงทองก็ต้องลดให้เขาหน่อยนะคะ นี่เพิ่งปลูกไป นะคะใช้ปุ๋ยสองอย่างนะคะผสมกันก็มีปุ๋ยเคมีกับ กับปุ๋ยชีวภาพนะคะนะ ก็จะมีปุ๋ยเคมีสีเหลืองในสูตรสิบสามเสมอกันนะคะเพื่อนๆสูตรสิบสามเสมอกันแล้วก็ใช้ สาร อี เอ็ม กับกากน้ำตาลนะคะอย่างที่พี่กันตีบอกเนาะแล้วก็มีผงชูรส แล้วก็มี เครื่องดื่มชูกำลังนะคะอันนี้ ถังนี่ประมาณหกลิตรนะคะ นะเป็นปุ๋ยที่เราใช้เองก็จะช่วยทำให้พืชของเรา นะพืชของเราเนี่ยมีสีสดใสนะคะต้นอโกนิมาก็จะสีสดใสสวยงาม